ผมลูกแม่ค้าขายส้มต่อนตั้งแต่จำความได้ ผมกินข้าวกับส้มต่อนแทบทุกวัน เพราะขายไม่ค่อยดี แต่แม่ผมก็ยังจะขายส้มต่อนอยู่ดี
ป้า เมื่อไหร่จะจ่ายเงินสักที ค้างมาหลายเดือนแล้วนะ ถ้าป้าไม่จ่ายเงินร้านป้าพังแน่
ขอเวลาป้าหน่อยนะพ่อคุณ ป้าจะรีบหามาใช้หนี้ให้เร็วที่สุดเลย
ฉัน แบม อินฟลูเอนเซอร์สุดสวย ดาวเด่นของโรงเรียนแห่งนี้ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
เฮ้ย พี่แบมมาแล้ว เฮ้ย น่ารักอ่ะ
นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้า 67 เป็นตัวดำเนินการ OR เป็นตัวดำเนินการที่จะใช้เมื่อต้องการให้นักเรียนเปิดไปหน้านั้นค่ะ นายเจ๋งเธอเป็นอะไรวันนี้ครูเห็นเธอเหม่อลอยตั้งแต่ต้นคาบ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลย
ไม่ได้เป็นอะไรครับ
เธอก็เหมือนกัน แต่งหน้าทาปาก เล่นแต่โทรศัพท์ วันๆไม่ทำอะไร ตั้งใจเรียนบ้างสิ
อาทิตย์หน้าเฮามีรายการแข่ง รายการสำคัญ ตั้งใจซ้อม โอเคบ่
โอเค
เจ๋ง เป็นหยังบ่เพื่อน คือเหม่อแท้ ไปพักก่อนบ่
เจ๋ง ช่วงนี้นายเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกพวกเราได้นะ
แม่เราโดนแก๊งทวงหนี้มาขู่ที่หน้าบ้าน ส้มต่อนก็ขายไม่ดี ไม่รู้จะช่วยแม่ทำยังไงดี
ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวพวกเราหาทางช่วยนายเอง
เดี๋ยวเราช่วยเอง วันนี้เรามีส้มตำมานำเสนอกินแล้วสวยกินแล้วงามเหมือนเราแน่นอนค่ะ
ส้มต่อนเป็นอาหารประจำท้องถิ่นอีสาน มีรสชาติเปรี้ยว อร่อย มีทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัว เป็นอาหารประจำท้องถิ่นที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน จากการไลฟ์สดในวันนั้น ทำให้ยอดขายหลักสิบในทุกๆวันของแม่ กลายเป็นหลักร้อยหลักพันในที่สุด
แม่ครับ ผมมีอะไรจะให้ ต่อไปเราจะไม่เป็นหนี้ใครแล้วนะครับ เรื่องราวในชีวิตครั้งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าท่ามกลางปัญหาที่มืดมิด มันจะมีแสงสว่างเล็กๆนำเราไปสู่ทางออกเสมอ และนี่คือเรื่องราวส้มต่อนที่แสนจะภูมิใจของผม